กับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้บ่าวแอมเราทงอยู่ บ้านแม่เรียนครับ เดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่เรียนครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งพฤษภาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แม่เรียนฝันดีเด้อครับท่านผู้ชม ผีหน้ามาให้โชคใหญ่อีกแล้วครับผีหน้ามาให้โชคใหญ่อีกแล้ว เป็นเลขสองตัวเด็ดๆสิเป็นตัวใดก็มาสอบถามกับแม่เรียนเนาะครับเนาะผีหน้ามาให้ตัวใดเด็ดๆเจ๋งๆครับงวดนี้ครับท่านผู้ชม แม่เรียนก็นั่งถ่ายอยู่ทั้งข้างนี่แหละครับท่านผู้ชม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมเลาะทุ่งนำเด้อครับ ไปรับชมรับฟังกับแม่เรียนกันครับท่านผู้ชม ครับสวัสดีครับคุณแม่เรียนสวัสดีครับผม
จ้าสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ คุณแม่เรือนสวัสดีค่ะ
โอ้ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็มี เอฟ ซี ใจบุญเนาะครับเนาะมี เอฟ ซี ใจดีครับท่านผู้ชม มอบเงินเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ให้แม่เรียนครับเอาไปซื้อไก่ เอฟ ซี ในประเทศไทยในต่างประเทศเนาะครับเนาะทั่วโลกเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ ที่เบิ่งช่องบ่าวแอมเลาะทงครับแล้วก็ เอฟ ซี ของทองมีสามดาวนะครับ มอบเงินมาให้คุณแม่เรียนเอาไปซื้อไก่ มาเซ็น ผีหน้าครับ แล้วก็ทำบุญครับ นะครับเนาะเหลือนั่นก็ให้คุณแม่เก็บไว้ใช้ครับท่านผู้ชมครับเป็นเงิน นี่แหละครับผมท่านผู้ชมเนาะมอบให้แม่เรียนเด้อเด้อครับมอบให้เบิดทุกบาททุกสตางค์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะสิส่งมาให้บ่าวแอมเลาะทงบ่ได้เก็บไว้เลยครับให้แม่เรียนเบิดด้วยความบริสุทธิ์ใจครับให้ เอฟ ซี อยู่ดีไม่แห้งครับสมหวังทุกอย่างเด้อสาธุ สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อเงินส่วนนี้ก็ให้
ครับผม
ลูกหลาน เอฟ ซี ทำมาค้าขึ้นให้ได้หลายๆเด้อลูกเด้อให้ได้ถือกับแม่อีกตลอดไป
สาธุสาธุสา
ให้ได้ถือสุงวดสุงวดให้ได้ร้อยเท่าพันเท่าแสนเท่าไปบนได้ก็ให้มีคนเมตตาปราณีเด้อลูกเด้อพระแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวงเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นไก่เพิ่นไปรักสมรักษาเจ้าให้เจ้าหน้ากระเด็นสาธุเด้อให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อลูกเด้
อืม โอ้ครับเราก็สิน้ำตาไหลเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
อ เออ
ให้แม่เรียนไปซื้อไก่ล่ะครับผมแล้วก็มี เอฟ ซี ใจบุญเพิ่นก็บ่ถูกนำหรอกครับเพิ่นก็ให้ไปซื้ออันผ้าเจ็ดสีนำเด้อคุณแม่ เพิ่นว่าพี่อีทเพิ่นว่า
สิไปซื้อผ้าเจ็ดสีบัดนี้สิให้เพิ่นหัวอัน หัวหมูน้ำเก้าหัว
ครับ
ก็สิไก่เก้าโตก็สิซื้อมาเลี้ยงเพิ่น
ครับอืม
ก็สิไปทำบุญน้ำเพิ่นน้ำแน่เหลือไว้ได้เล็กน้อยแม่ก็สิไว้ซื้อหมากซื้อผู้เกี่ยว
อืม ครับสาธุสาธุให้มีโชคอีก
สาธุเด้อลูกเอ้ย
ครับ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 สาธุ
บุญค้ำบุญสู้เด้อคุณพระรักษาลูกเด้
ให้อยู่ดีมีแห้งเด้อครับ
อ
เอฟ ซีทุกคน
เทพบุตรพดาก็ให้เบิ่งให้แย่งเด้อลูกเด้อสาธุสาธุไปบนใดก็มีคนดีปานี่ลูกเด้อ
ครับ
ให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อลูกเด้อสาธุสาธุ
ครับ สาธุสาธุโอ้ยเพิ่นก็สิให้แล้วครับอันเพิ่นก็ ถืกนำบ่หลายเนาะครับคุณแม่คนละร้อยสองร้อยครับ
โอ้ยเท่าใดแม่ก็บ่ว่าดอกลูก
ครับผมคนละร้อยสองร้อยแต่ก็หลายคนครับ
แม่ก็ดีใจนำลูกเอ้ยสาธุเด้อลูกเอ้ย
เออครับโอ้
บุญค้ำบุญสู้เด้อ
ครับคุณแม่อันงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่แม่เรียนฝันยังครับ
เพิ่นมาบอกและล่ะเพิ่นมาบอกหังบ่เห็นโตเพิ่นมาบอกอันนั้นกระซิบใส่หู
มันกระซิบ
ก็บ่กระซิบใส่หูดอกกระซิบอยู่ไกลอยู่หังได้ยินเพิ่นบอกสองปอง
บ่ ได้ยิน บอกสองปอง
แม่นเพิ่นบอกสองป้อง
โอ ครับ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 ปิวเด้อครับเงินปิวเด้อคุณแม่
เพิ่นบอกสิบหกกับสิบห้า
สิบหกกับสิบห้า
เพิ่นบอกสิบหกกับสิบห้าเพิ่นบอกสองปอง
ฝันว่าจังไดคุณแม่เว้าให้ฟังแหน่ให้เอฟ
ก็
ซี ฟังแหน่
อยู่ซื่อๆนั่นล่ะก็ว่าผันว่านั่งอยู่ซื่อๆนั่นล่ะเพิ่นมาบอกหังบ่เห็นคนใดหังเห็นตั้งแต่เสียงเพิ่นกระซิบบ่ได้แม่นกระซิบดอกเพิ่นก็ยืนอยู่ข้างๆหรือจังไดนั่นล่ะแต่ว่าหังบ่เห็นโตเพิ่น
ครับ
เพิ่นว่าสิบหกกับสิบห้าเด้อเพิ่นว่า
ครับ
เพิ่นบอกบัดนี้ก็กดว่าย่างไปไสดอกย่างไปย่างไปเรื่อยๆเรื่อยๆบัดนี้มีคนขายแม่ค้าเพิ่นขายของก็คือจังผู้หัวหยองผู้เก่าหั่นล่ะเพิ่นว่าเพิ่นควักมามามาเพิ่น้ว่า
ผีหน้า โอ ครับครับครับ
ก็จักก็สิแม่นผู้เดียวนั่นตัว แต่ว่าหังเพิ่นบ่ว่าจังไดเพิ่นว่ามามาพี่มาพี่เพิ่นว่าเพิ่นเอาข้าวโพดให้
ข้าวโพด
เออเพิ่นเอาข้าวโพดให้เอาแม่เอาไปกินเพิ่นว่า
ครับ
เอามาแล้วก็กดว่าหิวก็นั่งกินอยู่กับหันเลยแล้วข้าวโพดก็จืดจืดหังบ่หานปาก
ครับอืม
ข้าวโพดคือบ่แซ่บแท้ก็บ่หานว่า แต่ว่าหังกินจนเบิดข้าวโพดนั่นแต่ว่าแม่แม่ก็ว่าสิมาอยู่
แต่ได้กิน โอ
งวด้นี้
ครับกินข้าวโพดจืดแห้งผีหน้าหัวหยองนั่นล่ะ
โอ้ยจืดคักข้าวโพดนั่นว่าแต่สิหวาน แต่ว่าหังอดเอาน่ะแต่มันหิว
อ
มันหิวก็เลยืกินจนเบิดข้าวโพดนั่นจืดคักจืดแน่ข้าวโพดนั่นจะได้ค่อยจืดแท้
ม ครับ ครับ
แต่ว่าหังกิน
ครับ
มันเพราะว่าในความอันนี้กินน่ะ มันหิวหิวก็เลยกิน
ครับ
กินข้าวโพดนั่น
ครับ
ก็
โอ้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 
เลยได้กินข้าวโพดน้ำเพิ่น
ครับ
ก็มีผู้หนึ่งเพิ่นว่า มามากดว่าพ่อเพิ่นนี่ล่ะมามาขึ้นรถเมื่อเฮือนเฮาเพิ่นว่า
ครับ
กดว่าไปไสนี่ล่ะก็เลยขี่รถมาน้ำเพิ่น
ครับ
ขี่รถมาเฮือน
ครับ
ขี่รถมาหอดเฮือนล่ะเพิ่นให้กินให้ก็กินจนอิ่มล่ะโอ้ยข้าวโพดก็บ่แซ่บจมอยู่
อืม
แต่ว่าบ่แซ่บหังอยากใหม่ๆน่ะเพิ่นก็ว่าให้กินน่ะแล้ว เอาข้าวโพดให้ก็กินกินเบิดบักหลายหนึงแต่ว่าหังบ่ปากโอ้ยข้าวโพดคือบ่แซ่บแต่คิดอยู่ในใจดอกหังบ่เว้าให้ได้ยิน
อืมผีหน้าหัวหยองมาบอกอีกตัวไหนก่อนคุณแม่
โตนี่เพิ่นอันได้ยินเสียงเพิ่นกระซิบบ่แม่นกระซิบดอกเพิ่นก็เว้าเสียงดังนั่นล่ะเสียงดังพังสัตว์แฮงสิบหก
โอ้ สิบหก
สิบหกสิบห้าเพิ่นว่า
เว้าเว้าตัวไหนก่อนเว้าเลขไหนก่อนครับ
เพิ่นเว้าเลขโตสิบหก สิบหกสิบห้าเพิ่นว่า
สิบหก สิบห้า
เออสิบหกสิบห้าเด้อเพิ่นว่า
อืมแต่สามตัวนี่บ่ได้เว้า
เพิ่นบอก บ่สามโตเพิ่นบ่ทันได้เว้า
โอ้ยสาธุสาธุให้มีโชคกับแม่เรียนอีกเด้อ
สิบหกสิบห้าเพิ่นว่า
อืม
ตื่นขึ้นว่าก็เผามาเขียนไว้
อืมคุณแม่
โอ้เขียนไว้โอ้บ่หลงดอก เขียนไว้เขียนไว้ก็บ่หลงดอกว่า
ครับ คุณอืออืม
ได้ยินสัตว์ละหล่นว่าที่แรกว่าสิมาเขียนไว้ได้ย่านหลงน่ะ
ครับครับครับ
ก็เลยบ่ได้เขียนไว้
ครับ
มันก็เลย
อืม
จะได้ก็สะเดิดตื่นขึ้นติ
ครับคุณแม่ได้บนได้หยังเพิ่นบ่งวดนี้
กะบ่ได้บนแล้วก็แนวผันเนาะก็อยู่ซื่อๆก็บ่ได้บนได้หยังเพิ่นบ่ได้ว่าจังไดเพิ่นเพิ่นหังมาบอกเอง
ครับ
แต่ว่าก็ให้เพิ่นกิน
ให้กิน
เออก็ฮู้อยู่ฮู้ในใจแล้วก็เลยเอาไปวัดแน่
อืม สิไปวัดนำ
ได้นั่นได้นี่ไปวัดแน่ผลผลากหมากไม้ก็เฮ็ดไปวัดไปว่านั่นล่ะเฮ็ดไปตามศรัทธาเฮามีนั่นล่ะ
อืม ข้าวหม้อแกงหม้อเนาะครับเนาะ
เฮ็ดไปตามแรง้ตามกำลังใจเฮา
โอ ย ให้ เอฟ ซี ได้บุญกุศลนำกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็น้ำใจล้นเหลือครับ
มีซ้ำใดก็ได้แบ่งปัน
ครับคนละร้อยสองร้อยสามร้อยห้าร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะมาซอยแม่เรียนครับคันถ้าเราเข้ารอบนี้ เอฟ ซี ว่าสิตั้งศาลเพิ่นได้ให้คุณแม่ <laughs> ว่าสิตั้งศาลเพิ่นได้ครับ
ก็ ขอให้เขา
ครับ
ก็มั่นใจอยู่ว่าแม่ได้กินจนอิ่มข้าวโพดน่ะมั่นใจว่าสิสิมาอยู่
มั่นใจสิมาคือเก่า
มั่นใจสิมาอยู่
ครับครับครับ
แต่แต่ว่าอันโต๊ะกกโต๊ะไทายล่ะเนี่ยให้เพื่อสิออกเนาะหาเพิ่นมาบอกอีก
ครับปัญหาเพิ่นมาบอกอีก
หาเพิ่นมาบอกอีก
คุณแม่ฝันมื้อใดนี่ครับ
พันได้สามมื้อแล้ว
ฝันได้สามมื้อแล้ว
สามมื้อแล้วแต่หังบ่ปากว่าสิลุกขึ้นมาเขียนไว้ล่ะก็เลยว่าบ่เขียนดอกจื้อได้อยู่ว่า
โอ้ อืมครับครับ
ก่อนสิแจ้งพันนั่น
ฝันก่อนสิแจ้ง
พันก่อนสิแจ้งมันแจ้งเลยล่ะโมงหนึ่งล่ะนอนสลับสไลด์สลบสไลด์
ผีหน้าหัวหยองถือกระโพดไม่กินจืดแห้ง
โอ้ยจืดคักข้าวโพดน่ะแม่เครียดอยู่ในใจอยู่ข้าวโพดจังไดค่อยบ่แซ่บแต่แต่ว่าความหิวของกินเอากินเอา
อืม ครับก็อู้ก็ถือว่าเข้าแล้วเลขตัวนี้
ก็คิดว่าอยู่แต่ว่าหัง
เลขสองปองนี่
เออ
แต่จักสิตัวใดบ่ฮู้ <laughs> ครับครับเดี๋ยวผมสิมาตามไปฝาก
แต่ว่าสิโตใดบ่ฮู้มันบ่ทันฮอดเนาะ
เอฟ ซี อีกคุณแม่
จ้ะแต่ว่าพันว่าได้กินข้าวโพดนี่โอ้กินคักข้าวโพดจืดจังได๋จะค่อยกินได้แต่ความอยากนี่มันอยากอยากแต่ว่าหังกินกิน
อืม ครับครับครับ
ก็จมได้กินน้ำจมน้ำข้าวโพดจืดนั่น
ครับ
แต่ว่าหังบ่หันเว้าย่านเพิ่นได้ยินผู้เพิ่นเดให้
ครับ ครับ
แม่แม่แม่มาเอาข้าวโพดมาเอาข้าวโพดเพิ่นว่าเพิ่นว่าเพิ่นขายของมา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 เอาข้าวโพดเพิ่นว่าเอามาก็มานั่งกินอยู่ว่าจืดเครียดก็เครียดได้ว่ามันจืดหังบ่หานปากแต่ว่าหังกิน
อืม ครับครับครับ เออเข้าแล้วเข้าแล้วเข้าโพดเข้าโพดว่าซั่นอันเด็กน้อยมาหาบ่ผี
เทิงกินเทิงอันนั้นเด็กน้อยบ่ทันมาได้ยินแต่เสียงเพิ่นมาบอกเลขล่ะสิบหกสิบห้าเพิ่นว่า
ผี อืม อืมครับครับครับยินแต่เสียงมาบอกเลข
บัดนี้ก็ แม่นก็ย่างไปเพิ่นว่าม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 าเอาข้าวโพดได้กินข้าวโพดแล้วโอ้ยข้าวโพดจะมาจืดแต่บ่หันเว้าน่ะ
ครับ
แนวย่านเสียใจนะผู้เอาให้น่ะย่านเพิ่นเสียใจก็แต่ว่าก็กินได้
อืม ครับผมครับผม
บ่ว่าบ่กินได้หั้งกินกินจนเกือบเบิดมันอิ่มก่อน
ครับแม่เรียนโอ้ยสาธุสาธุเนาะ เอฟ ซี เนาะก็มาฝาก เอฟ ซี แหล้วเนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ขอขอบคุญขอบคุณคุณแม่เรียนหลายๆครับคุณแม่เรียนมีหยังอีกบ่ครับ
ก็ผันเท่านี้แล้ว
อืมฝันเท่านี้เนาะครับเนาะ
จ้ะผันเท่านี้
ครับผม ครับครับครับก็คุณแม่เรียนก็สิไปเลี้ยงไก่ถวายไก่เนาะคุณแม่เนาะ
ก็เลี้ยงเพิ่นนั่นล่ะ
อืม
เลี้ยงมาตลอดนั่นล่ะให้เพิ่นกินเพิ่นอยากตลอดนั่นล่ะ
ครับ ครับครับ
มีหยังก็ให้กินเฮ็ดหยังหาหยังก็ได้เอาไปให้เพิ่นกินเฮาได้กินหยังเพิ่นก็ได้กินนำเอาไปใส่บาตรใส่พกให้เพิ่นกินนำ
อืม ครับครับครับ ครับครับก็ขอ
บ่ขาดบ่เว้นดอก
อืม ครับก็ขอขอบบุญขอบคุณคุณแม่เรียนหลายๆครับเนาะครับเนาะที่ให้ตัวเลขดีๆเด็ดๆกับ เอฟ ซี ของบ่าวแอมเราทงครับเนาะครับเนาะบ่าวแอมเราทงก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ได้หลายๆครับที่ให้ค่าน้ำมันรถบ่าวแอมมาคือกันเนาะครับท่านผู้ชมเนาะให้ค่าเดินทางเติมน้ำมันมาครับก็ขอให้อยู่ดีมีแห้งครับถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงานคิดสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาครับท่านผู้ชมเนาะ ก็ขอกราบขอบพระคุณคุณแม่เรียนหลายๆครับกราบสวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิจดตัวเลขของแม่เรียนไว้ให้แคปหน้าจอไว้ซื้อลอตเตอรี่งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าวแอมเราทงนำเด้อครับท่านผู้ชมเนาะไปรับชมตัวเลขกันเลยครับครับผมท่านผู้ชมที่เคารพนี่เด้อครับตัวเลขของคุณแม่เรียนครับท่านผู้ชมแม่เรียนเนาะครับเนาะผีหน้าหัวหยองมาบอกอีกแล้วครับมาบอกอีกแล้วผีหน้าตัวเก่าครับท่านผู้ชมเนาะมาเว้าเป็นสายลมใส่ในหูแบบคืองวดก่อนเลยครับท่านผู้ชมสิบห้าสิบหกสิบห้าสิบหกแต่เว้าสิบหกก่อนครับท่านผู้ชมเพิ่นเว้าสิบหกก่อนกะกันไว้ทั้งสองปองเนาะครับท่านผู้ชมเนาะกันไว้ทั้งสองปองแคปหน้าจอไว้เด้อครับท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้ครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับท่านผู้ชมเนาะหามีโชคใหญ่นำกันครับสำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับเจอกันคลิปหน้าให้มีโชคมีลาภร่ำรวยเงินทองครับสวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ